สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับวัดหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โอ้ยรถหลายคัน เออ มืออื่นไก่วะเนาะสตึกเนาะ อย่ามา200นะ ได้เลยเบิ่งเลยนั่นน่ะ สตึก
ว่า
มันเป็นงานอย่างพวกไหนวัดหนองไผ่อะก็รับกฐินเงินบอกว่า
มีกฐินกันแหล้วป้าป้ากฐินกัน
เพราะว่า ลงทานขึ้นมาหลายเงิน
เพราะว่าลงทานหลายเลย
แต่ขอทยอยมาเริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะ ก็รถทีมงานเขาตอนแรกจอดอยู่ทั้งถนนใหญ่ได้เปิดอ่ะ
บ่ได้กินหรอกเหรอ
มาทันดอก
ประดับทันอยู่ กินปากมุนติ้วแล้ว กูมากิน กินแล้วกินกินแล้วกินเนี่ยแหละ สลับกันของเขาก็มันตอนเช้า มาหมดคืนเขาก็ได้กิน
เลี่ยงเส้นทาง304ขาออก ถนนหน้าสวนสัตว์
F16 ด้วยนะโอ้
ของแท้ว่ะ ของแท้
โอ้ว่ะ คือบ่มีล้อ
มันไปเขาโคราชเขาบอสอเดียวอะ โคราช ที่โคราช
ใช่
ไปแม่
แม่นแล้ว
บอซอยฟังนั่นใช่ไหม
แม่น
ทางเลี้ยวเลี้ยวไปน้อย
อีก 500 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ถนนเสนาประชารัฐ
นี่มันบอก
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ถนนเสนาประชารัฐ
บ้านหนองไผ่ทีเดียวที่ว่านี่ได้รถอ่ะ
นี่ละ
ขับต่อไปบนถนนเสนาประชารัฐอีก 3 กิโลเมตร
นะมาเทียหนึ่งเรายังจำไม่ได้
เป็นไงเนาะทหารมาเลย
ค่ายทหารเนาะ
แม่น
ได้ได้นะ
ยอกไปใส่
ไม่โคราช
ไปซอยอย่างบู้เนี่ย โอ้มันค่ายทหารบอกครับเนี่ย แม่นี่หรอกมั้ง
แม่นอยู่มั้ง
สองฟังเลยดินี่
แยกหัวนี่เด้อ
หน่อย กันคนปีนเขาเนาะ
นี่ปีนเข้าไปลักอย่างนี้ นี่นะ
ทหารดีนี่
นี่แหละ ย่านสุดทหารดีออก
เนี่ย
นั่นแหละ
มันเป็นทหารดีเนี่ยนะ
ลวดย่างดี
อีก 600 เมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่ 1 ไปยังถนนพิชัยสงคราม ถนนเสนาประชารัฐ
ถ้ามันหนีได้คือเก่านะ มันทุบกำแพงก็แตกแล้วเนาะ
โอ้ไม่บังกล้องกับผมว่าทางออกมา เออใหญ่เว้ยวงเวียนที่หนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาอีก
นะ
โอ้กลับมาอีก
โค้งไปพุ่นเนี่ย ฮะ
เออมันคือ ตอนนั้นบอกตอนนั้น คือบ่บอกอีกอ่ะ
มีนั่นกับพานปั๊มน้อยนี่อยู่ได้ล่ะ
เออ เดี๋ยวแล้วโค้งมาบอกแบบ
นี่บอกโค้ง เช็ดโค้งอยู่แล้ว
ลุงทันกำลังกลับแล้วรถเก๋งเลย
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีโพธิ์กลาง ถนนเสนาประชารัฐ
500 เมตรเลี้ยวขวา
สักอย่างอะไร
เอ้ย
ของเก่า
ยังออกมาไกลบุ 500 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสีโพกลาง ถนนเสนาประชารัฐ
สี่
อีก600 เมตร เลี้ยวขวาที่ชัยนารองเงิด
อะไรก็
อะ
อีก100 เมตรแล้วเลี้ยวไปเนี่ย
เนี่ย600 เมตรดีกว่า
400 เมตร เดี๋ยวนี้ประมาณ
แม่
เลี้ยวขวาที่ชัยนารองเงิด
สันสักโคมกูแพงอ่ะ
นี่อีกหน่อยพากัน
บ่เคย
วนเวียนวนวายเลย
รักนี่แล้ว
มาได้กินข้าวกินน้ำ
ไม่เห็นอย่างนี้ก็
อีก200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ปาริชาติ
ผู้หายอย่างเนาะบัด
เลี้ยวขวาเข้าสู่ปาริชาติ แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ที่เขาประตูได้วะ
เขาดีวะ นี่รถโอ้
ตูนี่ผมนึก
เขาดีบ่วะ ดีด้วย
ไก่ที่เขาประตูเดียววะ
โอ้ดีด้วยมองเขา
เพิ่นบอกว่า
นี่ละรถอะมองเขา ตอนนี้ละ ฮะ เดี๋ยวตรงไปพุ่น
มุ่งหน้าทางใต้ แล้วเลี้ยวซ้าย
รถสมอจอดอยู่
เดี๋ยว
เดิน
มาน่ะก็ลืมเนาะ
โอ้กับ
โอ้มันเข้าประตู
เลี้ยวซ้ายไปยังปาริชาติแล้วกลับรถ
อ๋อ
เลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางใต้ แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปยังปาริชาติ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่
แล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตก
หาอะไรกินข้าว
โอ้
ตะเนียนเดินแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวคิด
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ขอบคุณครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังปาริชาติ